สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสบายดีกันสุขสุขกันพี่น้องมากินข้าวน้ำยายบุญมัน กินข้าวกับหยัง กินข้าวอยู่ในครัวได้มื้อนี่ แกงขี้เหล็กพี่น้องแกงขี้เหล็กอันนี้ต้มจืดนะคะต้มจืดอันนี้แก้วปลาทูพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น กุ้งลวก มื้อนี้นั่งกินข้าวอยู่แค่อยู่ในครัวพี่น้องอยู่ครัวเฮา แกงขี้เหล็กหลังจากที่ว่าเฮาไปวัดพี่น้องไปวัดไปโฮมบุญไปใส่บาตรเนาะใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งตาบาตรเทโวเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าวยายบลก็ไปล่วงไห ไปล่วงไหได้ปลาทูมาพื้นหนึงได้หมอนพื้นหนึงแล้วก็ได้ขนมห่อละ5 บาทพี่น้อง ก็ถือว่า บุญโชค บุญโชคทำบุญมหากุศลน้ำเพลินนะคะได้บุญได้กุศลด้วย สงกรานต์ปีนี้ ตามที่เห็นในคลิปนะพี่น้องเนาะเงียบเหงามาก
ไปนั่งรถไปคุณแม่ป้อนข้าว
เงียบเหงาพอมาอย่างกินข้าวไปเนี่ย ยัง
กินแล้วเดี๋ยวจะฟอจุน
เนาะไข่เจียว
กินไข่เจียว
คนบ่อึกกระถือคือโค้มคือเก่าบ่หลายเพราะว่าโควิดเนาะ ขอ มหรสพมา มหรสพมาสมโภชกับบ่ได้ ทางอำเภอทางการเขาไม่อนุญาตพี่น้องคือเขาบ่อยากให้ ร่วมตัวร่วมกลุ่ม โดยที่จะ เป็นบ่อกเกิดแพร่ระบาดของโควิดเนาะณตอนนี้ก็คือ เป็นกันแทบจะทุกครัวเรือนแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาฟาง กินข้าวยังอ่ะ มากินนี่มาจับพี่พ่อจุนนี่นะ ขอเสียง ขอเสียงโอ้ยขนมเต็มหน้าเต็มตาเลยไม่แน่ใจขนมถึงหุ่น
เพิ่นก็เลยให้เราบ้าง
เอ้า
เพิ่นมีผาป่าอยู่แต่ว่าก็บ่มีแนวเสพแนวงานพี่น้อง
แล้วก็ไปกับแม่ไม่ไปเหรอ เอาเปาไปไหน เอาเปา
เอาอันนี้บ้างเอาต้มจืดบ่ เอาเปล่าไปน้ำแม่มันเตะ
เออ
น้านี่กินข้าวเลยลูกมันน่ะ มันเอากันไปหยัง
ตาพ่ท่านไปมันไปก่อนตา ปลา
ลูกบ้านกินข้าวแทนที่สิป้อนข้าวป้อนน้ำลูกสักก้อนยังไป นี่แหละมันห่วงไปจังสั่งก่อน
มีคนมีเหม็นเลย
มีน่ารัก
ขนมเต็มหน้าเลยไปนอนกินที่ไหน
เพิ่นก็พาเฮ็ดตามประเพณีค่ะพี่น้องเฮ็ดบุญ
ไม่เอา มานั่งกินดีๆ
ปีที่แล้วยายบนเฮ็ด
เบาเสียงไม่ตั้ง
ผ้าป่าน้อยไปสมทบต่อยอดผ้าป่าเพิ่น
ของใครของอาเปาเหรอ
ก็พาญาติพี่น้องคุ้มใกล้บ้านเนี่ยพากันเฮ็ดไป แล้วก็ FC
ที่ไหน
โอนมาสมทบผู้ละ300 500ปีที่แล้วเนาะ
บนนี้
มีไปนอนนู่นมา
ปีนี้บ่ได้เฮ็ดแต่ว่ามีน้อง
เดี๋ยว
ที่เพิ่นเคยเฮ็ดประจำอ่ะเพิ่นก็โอนมาให้นะคะ คุณมายุรา
ไม่เทน้ำออกหมดแล้ว
โอนมาให้ยายบนไปเฮ็ดให้1,000ยายบนก็เลยใส่ทองแล้วก็ถวายเจ้าอาวาสเพิ่นเลย
ระวังขาดพี่เอ้ยแม่เอ้ย ระวังขาด
สมทบ ผ้าป่ากับเพิ่นเลย ใส่ทองถวายเจ้าอาวาส แกงขี้เหล็กกับพี่น้อง
เอาลมออกเลยใช่ไหมปล่อยลมเลยใช่ไหม
ปล่อยทำไมก็แช่งั้นแหละแล้วก็สูบใหม่เอาแต่น้ำออก
มื้อนี้อากาศครึ้มฝนลิ้นได้พี่น้องเมื่อคืนนี่ตกมาสอง ช่วง ช่วงแรกตกตี 1ช่วงที่สองตกตี 4ตกแห้ง
ขนม
ตกแบบบึ้มบึ้มมาเลยแต่บ่มีดีนะมันบ่
เลยนะเพื่อน
มีลมมีแต่ฝน
ต้องทำเหมือนกันได้อยู่เลย
ใส่ขนมมันจะเข้าตาไม่อะไรหรอก
พอเช้ามากอะ เบยให้หยุดให้คนได้ไปเฮ็ดบุญอยู่ก็ดีอยู่
เออปล่อย ล้างก่อนได้ เยอะ
คุยเอาแกงขี้เหล็กพี่น้อง
มันต้องรีบ แล้วเธอใส่เครื่องเทศ
ทุกปีเนี่ยถ้าวันที่13 14แล้วเนี่ย เขาเจ้าสิพากันฉลองนะ ตั้งวง คึกคืน ปีนี้เงียบเหงามากพี่น้องเอ้ย
ในวันยังไม่ได้ไปกับเขาเลย นอนตื่นขึ้นมา นอนดึก
โอ้ก็คือ
ได้ยินป่ะ จะได้ยินป่ะ
หนูบอกว่าแม่หมู ฝนตกเหรอ แม่ผมบอกว่า
ถามว่าแม่ฝนตกมันขึ้นไหมบ่ อ๋อ
เนาะกินบ้านๆพี่น้อง เอาละอิ่มแล้วไปนั่น อิ่มแล้วพี่น้อง น้ำก่อน ต่อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ